อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษา ปีที่สามทุกคนนะครับก็ขอต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่การเรียนรู้ ในวิชาพละศึกษานะครับเรียนรู้ทางออนไลน์นะวันนี้ เราก็จะมา เรียนรู้กันใน เรื่องของอะไรเรื่องของ กีฬาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับกีฬาพองนะ ก็ วันนี้ก็จะเรียนรู้ในเรื่องของ ทฤษฎีไปก่อนนะครับเรียนรู้ในเรื่องของทฤษฎีในเรื่องของ รายละเอียดต่างๆนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะไป เรียนกันในตอนที่เราเปิดเทอมก็คือวันที่หนึ่งธันวา นะครับก็จะเรียนรู้เรื่องของ กีฬา พองว่ามีอะไรบ้างนะครับมีรายละเอียดยังไงบ้างและพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดู สไลด์กันเลยนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะ ดูภาพแล้วตอบคำถามนะก็ให้เราดูภาพ เนี่ยรู้จักกีฬาพองหรือไม่อ่ารู้ไหมกีฬาพองเนี่ยพองเนี่ยมันก็เป็นกีฬาชนิดหนึ่งนะครับ นั้นเรารู้จักมันดีหรือเปล่าหรือเคยได้ยินหรือเปล่านะ อันนี้ก็เป็นคำถามนะรู้ไม่รู้ก็เดี๋ยวเราก็ได้มาเรียนรู้กันนะครับหลังจากนี้ อ่าทีนี้เรามาดูท่าวอร์มก่อนนะนั้นท่าวอร์มนี่ก็เป็นการยืดเหยียดยืดกล้ามเนื้อแขน หัวไหล่ต่างๆนะครับนี่ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปทำกันตอนที่เราอะไรตอนที่เรา เรียนในชั้นเรียนนะครับ กีฬาพองนะเป็นยังไง ประวัติความเป็นมานะของกีฬาพอง กีฬาพองพองนี่มีความยาวเขาบอกสี่ศอกนะครับสี่ศอกก็คือหนึ่งวาหรือสองเมตร นะ แล้วก็มีรูปร่างที่ยาวเท่ากันตลอด นะครับ ใช้ป้องกันตัวจากคู่ต่อสู้อันนี้ก็เป็นกีฬาเอ่อเป็นอาวุธที่ ใช้ในสมัยโบราณนะมีสองลักษณะก็คือไม้รำกับไม้ตี นะครับนะ สี่ศอกนะยาวประมาณสี่ศอกนะครับก็ในเรียนก็ดูในรูปนะก็จะเห็นเป็น พองนี่เอาไว้ ต่อต่อสู้กับศัตรูได้นะครับ ประโยชน์นะแล้วก็คุณค่าของการเล่นกีฬาพองเป็นยังไง หนึ่งฝึก นะฝึกศิลปะ การต่อสู้ป้องกันตัวนะนี่ก็จะได้ประโยชน์นะก็เป็นการออกกำลังกายที่ดีด้วยนะเช่น ไม้รำไม้ <coughs> ตีอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ฝึกได้นะครับ เป็นกิจกรรมสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายที่ดี นะแล้วก็เป็นการสร้างเสริมคุณลักษณะทางจิตใจ เป็นการสร้างเสริมความรู้สึกภาคภูมิใจในศิลปะประจำชาตินะครับนะนี่ก็ อย่าจะมองว่ามันเป็นของโบราณล้าสมัยนะแต่ว่ามันก็ยังใช้ได้นะครับจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ถ้าเราฝึกให้ดีเรารู้จัก ฝึกฝนเราก็สามารถที่เอาไปใช้ป้องกันตัวนะย้ำนะว่าเอาไปใช้ป้องกันตัวไม่ใช่เอาไปใช้ อะไรระรานคนอื่นไปข่มเหงคนอื่นนี่ไม่ใช่นะไม่ใช่เป้าหมาย แล้วก็เป็นการรักษาไว้ซึ่งขนบประเพณีอันดีงามของอะไรของไทยนะแล้วก็อันสุดท้าย ก็คือเป็นการฝึกให้ เป็นคนที่มีได้เป็นคนดีมีศีลธรรมนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราฝึก ศิลปะการต่อสู้พวกนี้นะมันก็จะแฝงไว้ด้วยคำสอน นะคำสอนให้เรานะสำรวมอย่าไม่ให้เป็นคนที่ อะไรตะกับบดนะครับหรือว่าไปข่มเหงรังแกคนอื่นนะถือว่ามีความรู้มีความสามารถแล้วเอาไปใช้ในทางที่มันไม่ถูกก็อันนี้ก็มันไม่ก็ผิดนะครับผิดต่อหลัก หลักที่เรา ควรจะปฏิบัตินะ อ่าทีนี้เรามาดูเรื่องน่ารู้นะ มีอะไรบ้างมีง้าวมีดั้งแล้วก็มีเขนนะครับอันนี้ก็เป็นชื่อ ที่เราไม่คุ้นเลยนะครับถ้าพูดถึงง้าว พูดถึงดั้งพูดถึงเขนนี่ถามนักเรียนครูว่านักเรียน ยังไม่สามารถจะหาคำตอบได้นะเขาบอกว่านอกจากพองแล้วเนี่ย นะในกีฬากระบี่กระบองก็ยังมีอาวุธ อีกหลายๆชนิดเช่นพวกง้าวนะแล้วก็ดั้งแล้วก็เขนง้าวเป็นอาวุธยาวอ่าดูนะ คล้ายดาบนะครับแต่ว่ามีด้ามนะ มีหลายรูปทรงหลายประเภท นะตามรูปแบบการใช้งานโดยมากใช้เหวี่ยง เข้าต่อสู้นะและมีขีดความสามารถในการต่อสู้จะใช้บนหลังช้างนะครับนะง้าวเนี่ยมันจะยาวนะพระมหากษัตริย์นะส่วนใหญ่ก็จะพระมหากษัตริย์ใช้ เวลาต่อสู้กันสมัยก่อนเนี่ยเขาสู้กันบนช้างนะครับสู้กันบนช้าง ช้างก็ต้องฝึกคนก็ต้องฝึกนะครับอันนี้ก็จะเรียกว่าง้าวนะ จะเป็นอาวุธยาวเรียกต่อสู้โดย อาวุธยาวนะครับดั้งละดั้งเป็นไงเป็นอุปกรณ์ที่ใช้คู่กับ อาวุธนะ คล่องตัว นะอาวุธคล่องตัวก็เช่นพวกดาบอันนี้จะเป็นพวกอาวุธสั้น มีลักษณะเป็นทรงกระบอกผ่าครึ่งทำจากไม้ไผ่ หรือสานจากหวายนะที่ทำให้เหนียว นะครับเสร็จแล้วก็นำมาผูกประกบเข้ากับท่อนแขน ด้านนอกอ่าเป็นการเหมือนเป็นเป็นการสวมเกาะแขนเพราะว่าแขนนี่มันอาจจะถูก ดาบถูกอะไรใช่ไหมถูกคมได้มันก็ป้องกันแขน นะครับถ้าเป็น ที่ไม่ใช่ของไทยเราเนี่ยอย่างกับพวกฝรั่ง นะก็จะเป็นพวกปลอกแขนบางทีก็ทำด้วยเหล็กบางทีก็ทำด้วยหนังนะครับหนังหนาๆมันก็ป้องกันการบาดการถูกคมดาบคมอะไรที่มันเวลาสู้กันเนี่ยนะมันมาบาดได้นะครับ นี่เขาเรียกว่าดังส่วนเขน ก็เป็นเครื่องกำบังขนาดใหญ่มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ทำจากไม้แผ่นหนาหรือ โครงด้วยโลหะนะก็คือเอาโลหะมามาหุ้ม โดยมากมักจะอยู่แถวหน้าของกระบวนทัพในสมัยโบราณป้องกันกระสุนปืนไฟ นะแล้วก็ธนูก็ก็เหมือนคล้ายๆพวกโล่นั่นแหละนะครับโล่นะก็เอาไว้เป็นแนวหน้า นะกันอาวุธพวกนี้นะนี่ก็เป็นอาวุธที่ใช้ต่อสู้ในสมัยโบราณนะครับ นี่เรามาดูประวัติความเป็นมาของกีฬาพองนะเป็นยังไงบ้าง ประวัติความเป็นมา อ่าดูนะ ประวัติความเป็นมาของกีฬาพอง นะพองนี่เป็นอาวุธชนิดหนึ่งใช้ป้องกันตัวและทำอันตรายต่อคู่ต่อสู้หรือข้าศึกในสมัยโบราณนะเป็นอาวุธที่อะไรใช้ตี นะ เขาเรียกพองอีกชื่อหนึ่งว่าสี่ศอกนะ ส่วนต้นกำเนิดนี่ไม่แน่ชัดนะครับเพราะนั้นก็ มันก็เป็นอาวุธที่มันสามารถจะทำขึ้นมาได้ง่ายๆนะครับก็คือต้องหาไม้ไม้ก็อาจจะเป็นไม้ที่มัน มีคุณสมบัติที่ ทนทานแล้วก็ อาจจะเหนียวหน่อยนะครับเพราะว่าบางทีไปสู้ถ้ามันเป็นไม้ที่เปราะๆบางๆเดี๋ยวมันก็หักใช่ไหมหรือไป ไปต้านกระดาบอะไรมันก็อาจจะนั่นแต่ว่าก็น่าจะเป็นไม้ที่มันมีคุณสมบัติที่จะใช้ได้ ทนทานนะครับหรืออาจจะเอา โลหะมาหุ้ม อย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับ นะประโยชน์ และคุณค่าของกีฬาพองเป็นยังไง นะก็ฝึกศิลปะการ ต่อสู้ป้องกันตัวนี่เราก็พูดไปแล้วในตอนต้น นะเป็นการออกกำลังกายส่งเสริมสมรรถภาพทางกาย ส่งเสริมลักษณะทางด้านจิตใจ นะ แล้วก็สร้างความภาคภูมิใจในศิลปะประจำชาตินะรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี แล้วก็ทำให้ เรานั้นฝึกความเป็นคนที่มีศีลศีลธรรมนะ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ของอะไร ของกีฬาพองนะครับงั้นประวัติความเป็นมาเนี่ยนักเรียนก็เดี๋ยวต้องไปย้อนไปดูในหนังสือนะครับหน้าที่หนึ่งร้อยหกสิบสามนะประวัติความเป็นมาเป็นยังไง นะครับนะนี่เดี๋ยวเราก็จะมาทำเป็นรายงานกัน นะ อันนี้ก็เรียนรู้กันไปก่อนใน ในช่วงที่เราเรียนออนไลน์นะครับ อันนี้ก็จบแล้วในเรื่องของอะไรในเรื่องของกีฬาพองนะ แล้วก็เดี๋ยวเราไป ทำรายงานกันในตอนที่เรามาเรียน ในชั้นเรียนนะครับอันนี้ก็เป็นการ warm down ละ คลายกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อคอนะครับ กล้ามเนื้อ ตัวต่างๆของร่างกายนี่ก็หลังจากที่เรา เรียนพละก็จะมีการคลายกล้ามเนื้อนะครับที่เรียกว่า warm down บทสรุป อ่ะก็ประวัติความเป็นมาของกีฬาพองพองเป็นอาวุธตีนะหรือเรียกว่าสี่ศอก ใช้ป้องกันตัวนะแล้วก็สามารถทำอันตรายคู่ต่อสู้หรือข้าศึกได้ในสมัยโบราณก็มีสองลักษณะคือเป็นไม้รำไม้ตี นะครับนะก็จัดเป็นกีฬาไทยชนิดหนึ่ง ที่อะไรไม่ทราบ ต้นกำเนิดที่แน่ชัดนะว่ามันมันมาอย่างไงอันนี้ก็ไม่มีการบันทึกเอาไว้ก็ก็ว่ากันไปนะครับนะตามนั้นนะครับนี้แล้วเดี๋ยวเราก็ มาเรียนรู้กันนะครับ ในเรื่องของอะไรนะในเรื่องของกีฬาพอง นะครับ ก็จะมีไม้รำไม้อะไรเดี๋ยวก็ไปว่ากันอีกทีหนึ่ง นะอันนี้ก็เป็น เรื่องของกีฬานะครับก็ เวลาที่เรา เรียนแล้วก็เนื้อหาสาระวันนี้ก็คงจะ สรุปจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ นะว่ามันก็มีประโยชน์ต่างๆในการเล่นกีฬานี้เราก็ พูดกันไปแล้วนะว่ามันมีประโยชน์อะไรบ้างนะ วันนี้ก็คงจะใช้เวลากับท่านนักเรียนทุกคนเพียงเท่านี้นะครับ ก็สัปดาห์หน้านะก็จะเป็นวิชาสุขศึกษา นะครับสัปดาห์หน้าเป็นวิชาสุขศึกษา นะครับเราเรียนอีกอีกสองสัปดาห์นะแล้วเราจะไปเจอกันที่ชั้นเรียนนะครับวันนี้ก็คงใช้เวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์